วันนี้เราอยู่กันใน map ที่เราจะต้องซื้อ Brainrot มาแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ จะเป็นยังไงก็กดไลค์และลุยกันเลยทำความสะอาด Brainrot นั่นเองดูนะครับ ซื้อไข่มา1ฟองแล้วก็วางไว้รอจังหวะ cooldown นิดนึง3วิ2 1แล้วก็ กดฟักตัวเลยเรียบร้อยได้คุณแมวมาแล้ว แล้วเราก็ทำความสะอาดแบบนี้ ชุบทำความสะอาดให้ทั่วถึง ให้ทั่วถึงอยู่แล้ว เราทั่วถึงอยู่แล้วครับ ขานิดนึง ขานิดนึง ไหนข้างหน้าดูซิเรียบร้อยได้แล้วโอ้โหเป็นสีฟ้าด้วย เป็นไงล่ะอย่างแจ๋วระดับเพชรเลยบวกเงิน18 บาทต่อวินาที แล้วเราก็จะได้มาเลี้ยงนะครับ แบบนี้เรามีอยู่2ตัวแล้วตอนนี้ เราเปลี่ยนปืนฉีดน้ำใหม่กันดีกว่ามา ปืนฉีดน้ำใหม่ก็ต้องคู่กับคนใหม่ๆนะครับจังหวะนี้ ซื้ออันไหนดีนะขวดสเปรย์ความดันสูงดีไหม โอ้แต่แพงมากเลยแต่ละอันดูดิ โอ้3,000ซื้ออะไรได้บ้างขวดสเปรย์แล้วกัน ใส่ขวดสเปรย์เลย มาเรามีสเปรย์แล้วใช้สเปรย์ฉีดทำความสะอาดดูฉีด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  ฉีดฉีดทั่วถึงแน่นอนแบบนี้มาซื้อ Brainrot กัน ระดับเพชรระดับเพชรครับระดับเพชรอีก2อันมายังไงก็ต้องสุ่มอยู่ดีนะครับแต่ซื้อไข่มาก่อนเพื่อที่จะสุ่มนั่นเองเราจะได้ตัว Brainrot ดีๆกับเขาหรือเปล่านะ ไข่ไม่ธรรมดานะเนี่ย1ฟองกับไข่ธรรมดา1ฟองระดับเพชรนั่นเอง เพชรแล้วเป็นไงล่ะ ฟักตัวได้แล้วตอนนี้ อู้ได้คุณทิปปี้ท็อปปี้นั่นเองแล้วเราก็ใช้สเปรย์ที่เราเพิ่งถอยมาใหม่ทำความสะอาดเลยดูรวดเร็วมากแป๊บเดียว แป๊บเดียว 84% ละเหลือตรงไหนอีกนะ นี่เรียบร้อยโอ้โหระดับนี้เป็นระดับเพชรแต่ว่าดูดีเหมือนเพชรจริงๆด้วยนะเนี่ยสีสันดูก็สวยดีนะครับงดงามดีอันนี้เป็นตัวคุณกบยางนั่นเองคุณกบยางก็ต้องทำความสะอาดก่อนฟืบ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆช่วยกันทำความสะอาดนะครับแบบนี้ครับสเปรย์นี่ก็ฉีดแรงเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงของจริงนะครับสเปรย์ของดีชุบเก็บเงินก่อนเราต้องเก็บเงิน เดี๋ยวก่อนนะไข่ระดับ มหากาพย์จะออกมาอีก4นาทีนั่นเองแล้วเราก็เอาไข่ไม่ธรรมดามาก่อน1ฟองอันนี้ก็ไข่ไม่ธรรมดาระดับเพชรโอเคอันนี้ไข่ไม่ธรรมดาเหมือนกันซื้อ อันนี้ระดับ750ไม่ธรรมดาโอเคเอา มา เรามีเพียบตอนนี้เรามีอย่างเยอะซุปใส่มาก่อน1ฟองแล้วก็ฟองที่2 ฟองที่3ฟองที่4อุ้ยมีแสงสีสันงดงามมากๆเลย สุดยอดเดี๋ยวเราฟักตัวนี้ก่อน1ตัวอุ้ยได้ทิปปี้ท็อปปี้อีกแล้วว่ะตัวเดิมซ้ำๆซากๆกันเนี่ย แต่ก็ทำความสะอาดไปก่อนแล้วเราก็เก็บมานะครับเพราะว่าตัวนี้มันซ้ำมาดิซ้ำกับตัวนู้นนะครับ ตัวนี้มาเปิดได้ละชุบทิปปี้ท็อปปี้อีกแล้ว ไม่ได้แต่ตัวเดิม เราไม่มีดวงเลยเหรอวันนี้แต่เป็นสีทองดูทุกคนระดับสีทองดูโอ้โห เข้าใกล้กับบรรยากาศมากๆเลยดูบรรยากาศตอนนี้ดูสีเขียวเต็มท้องฟ้าไปหมดเหมือนกับว่าเราจะต้องทำความสะอาดเพราะว่ามีน้ำยาล้างจานร่วงลงมาจากฟากฟ้านั่นเอง <laughs> โอ้ยฟูริโต้บูริโต้บูริโต้อุ้ย บูริโต้ก็ทำความสะอาดก่อนเลยครับ มาหัวจรดเท้าหัวจรดเท้า สีสันสวยงามแล้วล่ะตอนนี้หล่อแล้วหล่อแล้วเราทำความสะอาดให้หล่ออุ้ยทุงทุงได้ทุงทุงมาก็ทำความสะอาดทุงทุงไม่ยากเท่าไหร่ ระดับไม่ธรรมดาเป็นสีทองดู โอ้โหทำความสะอาดแล้วแวววับอย่างนี้เลยเนี่ยแวววับวิบวับเลยเนี่ยสุดยอดเราไปขายดีกว่าเพราะว่าเรามีตัวซ้ำละ เราเอาตัวนี้ไปขายตัวนี้ขาย แล้วก็ที่ปิดท็อปปิดตัวนี้ขายตัวแมวตัวนี้มาโอเคทุงทุงเก็บไว้ขาย สวัสดีครับ สวัสดีฉันต้องการขายในสต็อกของฉันเอาไปเลย325บูท จัดไปครับร้านค้ามีอะไรน่าสนใจไหมครับขอดูหน่อยครับ มีเติม Robux อุ้ยระดับหายากเลยกับเงินอีก 20,000 ใช้9 Robux จัดไปครับ จัดไปครับอย่างงดงาม9 Robux เองเราจัดอยู่แล้วเราต้องจัดอยู่แล้วนะครับอุ้ยได้แอสซัสซิโนด้วย หูยังเอาแล้วก็ได้คุณนี้นะครับคุณปาตาปิมพาทพิมอุ้ยแล้วก็ไข่หายากมา1ฟอง รับเงินตรงนี้ครับรับเงินรับฟรีรับฟรีอันนี้ใช้9 Robux ไม่ละเราไม่เติมละ ไปที่ฐานของเรากันนี่แอสซัสซิโนหน้าตาเป็นอย่างนี้สุดเจ๋งไปเลยโอ้โหเพื่อนมาโมยของเราป่ะ มาโมยหรือเปล่ามาโมยหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะเด็กน้อย โอเคไม่โมยก็ได้สุดยอดเลยเราเอาไข่หายากวางไว้ก่อนชุบแล้วเราก็เอาแอสซัสซิโนมาวางไว้เพื่อเก็บเงินนั่นเองไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดแล้วเพราะเขาทำความสะอาดให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเองเรามีไข่หายากแล้วโอ้โห มีไม่ธรรมดากับหายากแล้วเดี๋ยวเราเก็บเงินแล้วเดี๋ยวเราซื้อมหากาพย์กับตำนานกันดีกว่าน่าจะดีนะครับน่าจะมีแบบตำนานกับมหากาพย์อีกเยอะเลยเพราะว่าไข่มหากาพย์ต้องรออีก1นาที26 25วิ โอเคตอนนี้เรามีเงิน 50,000 แล้วน่าจะเพียงพอที่จะซื้อไข่มหากาพย์ได้นะอุ้ยมีไข่หายากมาอีกฟองเก็บมาครับไข่หายาก เก็บครับเอามาวางไว้ก่อนแบบนี้รอฟักตัวนะครับอุ้ยอันนี้ไข่เป็นสีเขียว เขียวเหนียวซับปะเนี่ยเหนียวซับเปล่า คงไม่น่าใช่โอเค แต่รอนะครับ รออีก1 นาทีนั่นเองแป๊บเดียวเท่านั้น1 นาทีแล้วเราก็ฟักไข่ตัวนี้ไปก่อนไข่หายากอันนี้ หมาได้ตัวอะไรครับ อุ้ย สุดยอดได้คุณคนนี้เลยระดับหายาก โอ้ยเอาจริง เอาจริง เราฉีด เราฉีด มาครับ ฉีดครับ ฉีดครับ เรียบร้อยได้แล้ว ดูไข่มหากาพย์ไข่มหากาพย์ใกล้แล้ว30 วิ หุยบวกเงินตั้ง400ต่อวินาที บวกเยอะมาก เก็บเงินครับจังหวะนี้ต้องเก็บเงินครับ เรามีเงิน50,000 60,000แล้ว รอไข่มหากาพย์อย่างงดงาม ไข่มหากาพย์กำลังจะออกมาแล้วในตอนนี้ ไหนนะไข่มหากาพย์นี่มาแล้ว500,000อุ้ยเราเตรียมเงินไว้50,000แต่ไม่พอ ตั้ง500,000แน่โอ้โหจะซื้อก็ใช้200 Robux เลยอะแพงจุง แพงจุงเบย อย่างแพงไม่เป็นไรเราเปิดฟักไข่หายากดีกว่า อุ้ยแอสซาซิโนเรามีแล้วเด้ เรามีแล้วเด้แอสซาซิโนอ่ะ92% 100%แล้วบวกเงิน100 บาทต่อวินาที ไข่หายาก โอ้สุดยอด เราต้องขายตัวธรรมดาทิ้งไปละ ขายตัวระดับเพชรธรรมดาทิ้งไปละ ตัวนี้ก็ทั่วไปเก็บทิ้ง ตัวนี้ไม่ธรรมดาเก็บไว้ทุงทุงเท่ดี ชอบ มาครับ ขายของในสต็อก เอาไป 350 บูทไอ้กระจอก ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ เราจะเก็บเงินหาตัวมหากาพย์แล้วเตรียมตัวเก็บเงินกัน let's go 500,000รอไข่มหากาพย์มาดีกว่า เหลืออีกเวลาอีก9 วินั่นเอง ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 970,000แล้ว สุดยอดมีเงินอย่างเยอะเลย เตรียมตัวไข่มหากาพย์กำลังจะออกมาแล้ว1 วิ มาแล้วดูไหนซิ500,000พี่จองไอ้น้อง โอ้โห มีมาฟองเดียวเองเหรอ5 นาทีจะออกมาหนึ่งฟองนะครับ ไข่มหากาพย์ โอ้โหตำนานต้องรอครึ่งชั่วโมงอ่ะทุกคนรอนานจุง รอนานจุงเรานึกว่าเราจะซื้อได้สองตัวเนี่ย ที่ไหนได้เราซื้อได้แค่หนึ่งฟอง โอเค เรารอ2 นาทีเพื่อจะฟักตัว เดี๋ยวเรามาลุ้นไข่มหากาพย์กันว่าจะสวยงามหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูของเพื่อนกันก่อนดีกว่านะ ฐานเพื่อนน่าจะมีดีๆ หรือเปล่า มาดูกัน ดีโอ้โหฐานเพื่อนเหมือนจะเพิ่งหัดเล่นนะครับ มีทั่วไปกับไม่ธรรมดา โอ้น่าจะเพิ่งหัดเล่นแน่นอน คล้ายๆกับเรา เพราะเราก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกัน ใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้วล่ะ ฉันเพิ่งหัดเล่นน่ะ ฉันกำลังทำความสะอาดนะ ได้เลยช่วยครับ ช่วยทำความสะอาดครับจังหวะนี้ ผมช่วยครับเพื่อน ผมช่วยครับ ทำความสะอาดให้งดงาม งดงามนะครับ มันต้องงดงาม โอ้โห ช่วยกันฉีดช่วยกันฉีดเรียบร้อยสะอาดแล้วหรือเปล่า บูดเลยเป็นไงหุ้ยไข่สีเขียวหรือเปล่าเขียวเหนือซับที่เราเคยบอกอะทุกคนกลายเป็นสีแบบเนี้ยโอ้ยเท่เหมือนกันนะเนี่ยเท่จุง เท่เหมือนกันดูระดับ ทองกบยางนะครับดูดิ โหสีสันเปล่งปลั่งเปล่งประกายแวววับเลยอ่ะ น่าจะทำความสะอาดมาแล้ว10รอบ น่าจะใช่10รอบแน่นอนอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเมทิโอ อุ้ยตัวนี้แหละถ้าเราได้เราจะ rebirth ได้นะครับถ้า rebirth ก็จะได้เงินมากขึ้นนั่นเองโอเคแต่ว่า เราจะหาเมทิโอบ้างดีกว่าอุ้ยไข่ ตำนานมาพอดี 5M 5M ไม่ธรรมดาเก็บมาก่อนครับไข่ไม่ธรรมดา อันนี้ไข่ธรรมดาโอเคไม่ธรรมดาเก็บมาเราต้องตามหาเมทิโอแล้วครับ เพื่อที่จะ rebirth ให้ทุกคนได้ดูสักหนึ่งครั้งนั่นเองจะได้เห็นกันอย่างงดงามว่าเป็นยังไงกับการ rebirth เพื่อที่จะ rebirth แล้วต้องใช้เงินอีก100,000นั่นเองดูจากตรงนี้นี่ขาเมทิโอนั่นเองแล้วก็ได้ช่องตำแหน่งเพิ่มมาอีก2ช่อง โหเพิ่มเยอะเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เราฟักไข่ก่อนขอเมทิโอ โหได้คุณกบยาง ขอเมทิโอ โอ้โหทาทา ไม่สำเร็จแล้ววันนี้ไม่สำเร็จแล้วทำความสะอาดก่อนฉีด ต้องฉีด ฉีดครับ ฟืบเรียบร้อยเพื่อนๆสวยงามมากเลย นี่คุณช้าง คุณช้างก็เอาครับ ฉีดทำความสะอาดคุณช้างก่อนนะเป็นช้างก็ต้องเปื้อนเป็นธรรมดา เราก็ต้องทำความสะอาดอย่างงดงามนี่วู้ฮู้ สุดยอดเรามีเงินเยอะด้วยตอนนี้วิไข่มากลับพร้อมแล้วทุกคนกดไลค์และเริ่มกันเลยซื้อโอ้โหได้คุณอะไรเนี่ยแมนดิงดิงดังดังดิงดิงดังดังดิงดิงดังดังหรอได้เลยฉีด ฉีดครับ ดินแข็งเกินไปลองอุปกรณ์ที่มีพลังมากขึ้น โอ้ต้องใช้อุปกรณ์ที่แพงกว่านี้ได้เลยครับก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ดีอยู่แล้วเราซื้อระดับ 500,000เลยเป็นไงเป็นปืนฉีดน้ำเลยปืนฉีดน้ำแรงดันสูงอุ้ยฉีดแบบสะอาดแป๊บเดียวเองดู มหากาพย์บวกเงิน 1,000 ต่อวินาที โหแต่หน้าตาบึ้งตึงอะเนี่ยน่าจะเครียดกับบางอย่างฉันเครียดนะเด็กน้อยไม่มีคนกดไลค์กด Subscribe ก็ติดตามกันเลยนะโอ้นั่นน่ะสินะทำยังไงดีนะ นั่นน่ะสิโอเคนั่นก็เดี๋ยวเปิดไข่อีกฟองนึงดีกว่าซึบฟองนี้แหละที่ปิท็อปปินั่นเองโอเคชุบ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 เรียบร้อยได้ทิปปิท็อปปิมาแล้วเราว่าจะหาตัวเมทิโอดีไหมนะ หา Meteor ดีไหมเพื่อที่จะ rebirth นั่นเอง อาจจะดีก็ได้นะเด็กน้อยเราขายตัวที่มันไม่เท่าไหร่ก่อนดีกว่า ได้เลยครับ ขายตัวที่มันได้เงินน้อยออกก่อน แล้วเราก็มาซื้อไข่ไม่ธรรมดาแบบนี้ไม่ธรรมดา นี่ไม่มีที่ว่างไว้สำหรับคนอย่างเธอแล้วในตอนนี้ เก็บช้างออกก่อน เพราะว่าไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ มาแล้วเราก็วางไข่หกเลข6เหรอเลข6ตรงนี้วางไข่เรียบร้อย ตอนนี้ฟักได้แล้ว ขอ Meteor ทิปปี้ท็อปปี้อีกแล้ว โอ้โหทิปปี้ท็อปปี้ซ้ำซากอีกแล้วเนี่ย ฉีด เก็บก่อน เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ต้องฉีดก่อนเนาะฉีดให้เรียบร้อยก่อนถึงจะเก็บเงินได้ โอเค เก็บชึบ เราก็วางไข่ เราต้องการ ตอนนี้เราต้องการตัว Meteor นั่นเอง เดี๋ยวเราข้ามไปตอนเราเจอตัว Meteor ดีกว่า จะได้ rebirth ให้ทุกคนได้ดูกัน และตอนนี้เราได้ Meteor แล้วเรามา rebirth กันดีกว่านะครับ ทุกๆคนเพื่อนๆลุยกันเลยมาชุบ rebirth แล้วได้ของดีกับเขาแล้วเต็มไปหมดเลย และช่องเพิ่มขึ้นอีก 2 ช่อง และได้เงินมากขึ้นต่อไปเราต้องตามหาคุณแอสซาซิโนนั่นเอง สุดยอดและ Brainrot เราจะหายไปหมดเลย โอ้โห หายเกลี้ยงเลย ระดับมหากาพย์กับหายากเรา ปลิวหายไปกับตาเลย โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูสิ่งตรงนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ฟิววู้ฮู้